สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์นะคะค่ะวันนี้อาจารย์เนี่ยก็อยากที่จะถือโอกาสเนี่ยมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อาจารย์เนี่ยอยากที่จะพูดเนี่ยก็คือเล่มนี้นะคะ คือเล่มนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะพูดอย่างนี้เอ่อ มีคนเขียนเข้าไปใน Facebook นะคะ ใน Facebook เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยแล้วก็พูดถึงเรื่อง Med Bed อาจารย์ไม่รู้ว่าคนที่เขียนนะคะเรียกว่า อ้างอิงเนี่ยไปถึงเรื่องของคุณหมอจิรวัฒน์จันทนกิจที่ที่พูดเรื่องของเครื่อง คิว ไนน์ เพราะว่าเครื่อง คิว ไนน์ เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของ Med Bed อะไรต่ออะไรแล้วคุณคนนี้เนี่ยก็ได้ส่งนะคะเรื่องก็ได้ส่งเนี่ยลิงก์บอกว่าลิงก์เนี่ยของครูคนนี้ครูคนนี้นะคะได้บอกว่าเรื่อง Med Bed เนี่ยนะคะเอ่อที่คนไทยเอามาพูดกันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องหลอกลวงเพราะว่าถ้า Med Bed เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเอ่อ ของสภาแกแลคติกเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องฟรีให้กับมนุษย์ทุกคนนะคะไม่ต้องเสียเงินนะคะฉะนั้นใครที่กำลังพูดถึงเรื่อง Med Bed แล้วต้องไปเสียเงินแพงๆเนี่ยขอให้รู้ว่าเป็นเรื่องหลอกลวงอย่าไปเชื่อเขาต้องพิจารณาอย่างมีสติอะไรคืออาจารย์ก็ฟังนะคะฟังอย่างพยายามที่จะทำความเข้าใจเนี่ยนะคะแล้วก็อยากที่จะรู้ว่าสภาแกแลคติกที่เอา Med Bed เนี่ยมาให้กับมนุษยชาติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอาจารย์ก็สงสัย นะคะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอพูดเนี่ยอย่างนี้ว่า ว่า คุณต้องรู้นะคะว่าทุกอย่างขณะนี้เนี่ย คือเราเถียงไม่ได้ว่าโลกนะคะมันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างมากมายมโหฬารเนี่ยด้วยนะ ฉะนั้นข้อมูลต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนมิติไปมิติที่ห้านะคะเรื่องของ Med Bed เรื่องของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านะคะของมนุษย์ต่างดาวที่จะเอามาให้จากสภาแกแลคติกอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้นะคะคุณต้องรู้ว่าเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นข้อมูลที่มาจากพวกฝรั่งทั้งสิ้นเป็นข้อมูลที่มาจากฝรั่งคือไม่ใช่ทั้งสิ้นเนี่ย <laughs> คืออาจารย์ก็มีข้อมูลที่มาจากคนไทยอย่างเช่นคุณปาล์มนะคะที่จะมาเนี่ยวันที่สิบหกที่อาจารย์สิบเจ็ดที่อาจารย์ได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะสองครั้งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเนี่ยนะคะเรื่องของมนุษย์เอ่อที่เคยอยู่ดาวเวกาแต่ว่าอาจารย์ต้องการพูดเช่นนี้ว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะส่วนมากแล้วมาจากทางตะวันตกที่เขามีการ channel นะคะ channel บ้าง remote viewing บ้างหรือจากคนที่มีประสบการณ์ กับมนุษย์ต่างดาวเลยตรงคือจากที่เคยออกไปนอกโลกอะทำงานอย่างเช่นคุณคริสโอคอนอร์คุณคอรีกูดคุณแรนดี้เครเมอร์ที่เขามีประสบการณ์จริงๆอ่ะออกไปแล้วเขาก็เอามาแชร์อะไรแต่อะไรเรื่องนี้ซึ่งความรู้เหล่านี้เนี่ยในขณะนี้นะคะคือมันเต็มไปหมดมันเยอะมากมันเยอะมากฉะนั้นคนไทยเราก็ไปเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยนะคะมาแล้วก็มาย่อยมาทำความเข้าใจนะคะแล้วก็มาพูดคือยังไงก็พูดตามเขาอาจารย์ก็พูดตามเขาเข้าใจไหมอาจารย์ไม่มีประสบการณ์โดยตรงไม่มีความรู้โดยตรงโอเค thank thank you คืออย่างนี้ในกรณีของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยนะคะฟังมาแล้วคือเราฟังมาแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจเนี่ยนะคะตามเขาได้หมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันเป็นไปไม่ได้คุณแต่ตรงนี้เนี่ยแหละเป็นเพราะว่าที่เราไม่สามารถเข้าใจเนี่ยได้หมดเพราะว่าความรู้ที่เขาพูดนะคะคุณมันกว้างมหาศาลเลยกว้างอย่างมากมายมหาศาลเพราะมันเป็นเรื่องของจักรวาลเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของนะคะจักรวาลเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลเรื่องของนะคะดาวอะไรต่างๆที่คุณอาจจะไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาธิมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะนิพพานในแง่ไหนในแง่นี้ไงว่าถ้าคุณนะนะคะทำสมาธิแล้วก็สามารถที่จะทำให้ใจของคุณนะคะว่างจากเจ้าเจอรี่ได้ที่อาจารย์นะคะพักหลังเนี่ยอาจารย์เนี่ยมาใช้คำว่าวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะคิดว่ายังไงเราจะคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระไตรปิฎกเท่านั้นแต่ที่จริงแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณนะคะมีการเอาสติมาปักที่ฐานแล้วก็คุณสามารถที่จะไล่เนี่ยนะคะเจ้าเจอรี่ออกจนกระทั่งสามารถที่จะอยู่กับสภาวะของวิมุตติสุขเนี่ยได้ใจของคุณนะนะคะว่างก็หมายความว่าไอ้ receptor ของคุณน่ะเครื่องรับของคุณก็คือธาตุรู้เครื่องรับของคุณนะคะมันจะกลายเป็นเครื่องเครื่องรับเนี่ยนะคะที่มันดีมากเลยที่มันดีมากเลยเพราะว่าเป็นเครื่องรับที่มันไม่มีเจอรี่เนี่ยมาบดบังเข้าใจไหมจะเป็นเครื่องรับที่ดีมากฉะนั้นเวลาที่อาจารย์นะคะฟังข้อมูลนะคะจากพวกเนี่ยจากกายะ ดอทคอม จากอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์จะมีความสามารถที่เอามาย่อยที่จะทำให้ตัวเองเข้าใจแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเองเข้าใจนะคะอาจารย์เนี่ยก็จะสามารถเนี่ยประสานเนี่ยกับเรื่องราวอะไรต่างๆที่เมื่อคายออกมาให้พวกเราเนี่ยอาจารย์ก็จะสามารถเนี่ยคายในลักษณะที่ อธิบายพูดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ตรงนี้สำคัญอย่างเป็นเหตุเป็นผลที่จะให้เรานะคะเข้าใจเนี่ยเรื่องราวอันนี้เนี่ยมากขึ้น ฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องการที่จะพูดเนี่ยเรื่องนี้ว่า อย่างเช่นคุณคุณครูคนนี้นะคะเอ่อที่บอกว่าอย่าไปเชื่อนะคะเม็ดเบสที่เขาเอามามาเก็บเงินอะไรคนเนี่ยแพงๆคืออาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคนที่เอามาโพสต์นะคะเขาเขาต้องการ reference นะคะอ้างถึงเรื่องที่อาจารย์พูดเรื่อง คิว ไนน์ กับคุณหมอจิรวัฒน์เนี่ยหรือเปล่า แต่เอามาใส่เนี่ยในแพลตฟอร์มของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็มีเจอรี่อดคิดเนี่ยไม่ได้ ก็เลยเนี่ยเข้าไปฟัง แล้วก็บอกว่าโอ้ยถ้าเป็นเม็ดเบสจริงๆนะคะ สภาแกแล็กติกเขาจะให้ใช้ฟรีๆเลย เราไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้น อาจารย์ก็สงสัย คือยอมรับแหละถ้าสภาแกแล็กติกนะคะ <laughs> เอามาให้เราใช้นะคะ <laughs> เราเราเราฟรีได้จริง แต่ณขณะนี้ในเหตุการณ์ของโลกขณะนี้ สภาแกแล็กติกอยู่ที่ไหน เม็ดเบสอยู่ที่ไหน ฟรีๆเนี่ยเพราะอาจารย์นะคะในคอมเมนต์เนี่ยมันมีมีคนเนี่ยเขียนเข้ามาเนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยจากเนี่ยคลิปที่อาจารย์สัมภาษณ์เนี่ยคุณหมอเนี่ยก็บอกว่าก็เห็นบอกว่าเม็ดเบสเนี่ยของสภาแกแล็กติกจะต้องใช้จะต้องฟรีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาคิดตังค์อันนี้ของคนอื่นนะคะไม่ใช่ไอ้ที่เนี่ยเออคือคือมันก็มีหลายคนเนี่ยที่ที่เขียนเข้ามาอย่างนี้ ตรงนี้ไงคือเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยซึ่งคุณครูคนนี้บอกว่าขอให้คิดนะคะอย่างมีสติ ทีนี้เราก็สงสัยคิดอย่างมีสติอย่างโอเคมันมันอะไรยังไงคืออาจารย์นะนะคะฟังแล้วอาจารย์ก็งงเหตุผลของอาจารย์เนี่ยก็คือว่าขณะนี้เรื่องสภาแกแล็กติกเนี่ยเรากำลังพูดตามหางเสียงของพวกฝรั่งทั้งนั้นเลยคุณทั้งนั้น อาจารย์ไม่ไม่รู้ว่ามีคนไทยหรือเปล่ามันอาจจะมีนะคะที่เขาเนี่ยได้ขึ้นไปมีประสบการณ์อยู่บนสภาแกแล็กติกนะคะเหมือนอย่างคุณเอลิน่าดนานคุณคอรีกูดอะไรต่ออะไรพวกนั้นนะแต่แต่คืออาจารย์ยังไม่รู้ แล้วคนคนนั้นน่ะที่เขาเอาความรู้อะไรมาเนี่ยมาแพลตฟอร์มเขาใหญ่อะไรแค่ไหนถ้าไม่มีอย่างนั้นจริงๆมันหมายความว่าเรากำลังพูดตามหางเสียงของฝรั่งทั้งนั้นรวมทั้งอาจารย์ด้วยรวมทั้งอาจารย์สุภวรรณด้วยคือพูดตามหางเสียงเขาเอาข้อมูลของเขาเนี่ยแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยย่อยให้คนไทยเนี่ยเท่านั้นเราไม่ได้รู้จริงเราไม่ได้มีประสบการณ์มือหนึ่งประสบการณ์ของเราไม่มีเลยไม่มีเลยแค่เรียกว่าฟัง เอาของเขามาพูดคือพูดตามหางเสียงเขา เข้าใจไหมซึ่งข้อเท็จจริงขณะนี้ก็คือว่า สภาแกแล็กติกที่เราฟังฟังกันนะยังอยู่เราเต็งเราเต็งเนี่ยก็คืออยู่อยู่เหนือโลกแล้วอะอยู่อยู่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราอะอาจจะอยู่แถวแถวจูปิเตอร์แถวแซเทิร์นแถวอะไรที่มันมียานแม่อะไรแต่อะไรที่เขาพูดกันถึงอะแต่บนโลกเราบนผิวโลกขณะนี้ สภาแกแล็กติกอยู่ไหน แล้วเขาเอาเม็ดเบสมาให้เราใช้ฟรีๆอยู่ไหนไหนคุณลองชี้มาสิอยู่ไหน เรายังไม่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดคุณ แล้วคุณรู้ไหมก่อนที่สภาแกแล็กติกจะลงมาได้เนี่ย จะลงมายุ่งกับชาวโลกได้เนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าชาวโลกจะต้องทำงานของตัวเองก่อนมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยนะจอเตรียมๆแล้วก็คิดว่าพวกสภาแกแล็กติกนะคือคือเทวดาเดี๋ยวเราจอเตรียมๆนี่แหละนั่งเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยก็จะลงมานะคะส่งยานเข้ามาแล้วก็มาช่วยนะคะปราบพวกคนสามัญแต่ปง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 คนสามัญออกไปไล่ออกไปแล้วฉันจะนะคะมาดูแลพวกเธอคุณ มันไม่ใช่อย่างนั้น เขาไม่ได้ลงมายัง เขาก็ยังอยู่ยานแม่อะไรของเขาอ่ะ ก็พูดพูดกันน่ะพวกคนสามัญถูกไล่ไปแล้วพวกเรปทีเลียนพวกอะไรต่ออะไรนะคะแล้วก็ถูกไล่ออกไปแล้วแต่อาจารย์พูดบ่อยแค่ไหนว่าที่ฟังฟังมาอย่างนั้นเนี่ยแต่พวกเราอ่ะ พวกเราเนี่ยที่อยู่ฐานพีระมิดเนี่ย พวกคนจนๆที่อย่างนั้นมันก็ยังจนเหมือนเดิมจนกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ความช่วยเหลืออยู่ที่ไหน เรายังไม่เห็นเลยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็ยังต้องเนี่ยควักเนี่ยนะคะเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นก็เออเนี่ยคนสวนนี่ก็คนนั้นนี่ก็คนนั้นนั่นนั่นอ่ะโอเคโอเคช่วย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 เราเรียกก็ยังต้องผันเงินของพวกคุณนั่นแหละ ผันเงินของพวกคุณเนี่ยที่มาทำบุญกับอาจารย์เนี่ยทำบุญกับอาจารย์เป็นส่วนตัวนะอาจารย์ไม่เอาเงินของสถาบันมาผันให้ส่วนตัวที่คุณเนี่ยนะคะโอนให้อาจารย์อะไรเนี่ยเงินพวกนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยเอามาผันผัน เพราะว่าคนเนี่ยระดับเนี่ยนะล่างๆเนี่ยนะคะโอ้โหคุณ เขารอรอโอ้โหเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะพาแกแล็กติกเอออยากให้มาทันทีเลยอ่ะแต่ชีวิตทางความเป็นจริงคือยังไม่มีใครมาเขาอาจจะมาแล้วแต่ยังไม่ถึงคนจนในระดับล่างคุณ ยัง โอเคเจ้า เพราะชาวโลกจะต้องช่วยตัวเองก่อนอาจารย์เนี่ยย้ำอยู่ส่วนนี้ พวกเราเนี่ยนะคะมัวแต่คิดว่า พวกเขาเนี่ยนะคะจะนั่งยานลงมาแล้วมาช่วยเราไม่ใช่ คุณจะต้องช่วยตัวเองก่อนช่วยตัวเองก่อนเนี่ยโดยการตื่นรู้ ก่อนที่สภาแกแล็กติกจะเอาพวกเม็ดเบสอะไรต่ออะไรมาเนี่ยก็หมายความว่า โลกนี้นะคะจะต้องปลอดจากเรื่องเงินคุณปลอดจากเรื่องเงินพอปลอดจากเรื่องเงินแล้วเข้าใจไหมทุกคนจึงจะเริ่มเท่าเทียมกันหมดเม็ดเบสจึงจะสามารถให้ฟรีให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ได้แต่ตราบใดที่เงินยังอยู่ในสมการชีวิตมันไม่มีทางหรอกคุณเม็ดเบสลงมาไอ้พวกที่มีเงินเนี่ยนะคะเยอะๆใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเนี่ยนับไม่ถ้วนเนี่ยเขาก็จะเอาบริการพวกนี้ไปใช้ก่อนมีเหรอจะมาถึงคนจนเนี่ยอย่างพวกเราไม่มีหรอกคุณ เราจะต้องเปลี่ยนเนี่ยระบบเนี่ยนะคะในโลกนี้เนี่ยนะคะของเราเนี่ยนะคะให้มันเนี่ยนะคะเรียกว่าโอ้โหเปลี่ยนมากแค่ไหนเปลี่ยนมากทีเดียวแหละที่จะเอาเนี่ยพวกระบบอะไรเนี่ยตอนนี้คุณต้องเข้าใจเนี่ยชาวโลกนะคะถูกล่ามเนี่ยนะคะด้วยโซ่ของเงินนะคะแบบดิ้นเนี่ยไม่หลุดถึงแม้รู้ว่าเราถูกล่ามแต่ วิถีชีวิตที่เขานะคะปูมาให้เราแล้วจัดระบบให้เราแล้วเนี่ยนะคะคือระบบเศรษฐกิจทุนนิยมที่จริงเนี่ยก็มาจากพวก reptilian เนี่ยแหละเนี่ยพวก corporate firm ทั้งหลายเนี่ยเนี่ยในลักษณะของพีระมิดเนี่ยที่จะมีผู้คุมเนี่ยอยู่ตรงข้างบนแล้วก็พวกเธอลดหลั่นเนี่ยลงมามาจาก concept เนี่ยมาจากพวก reptilian เข้าใจไหมแล้วพวกนี้แหละที่เขาเอาเงินเนี่ยนะคะมันมัดมือมนุษย์เนี่ยนะคะจนอยู่มือเลยจนระบบทุนนิยมระบบบริโภคนิยมอะไรพวกนี้นะคะมันเข้าไปเนี่ยนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนกระทั่งคุณนะคะดิ้นไม่หลุดเลย ดิ้นไม่หลุดเลยแล้วตรงนี้จะเอาออกยังไงคืออาจารย์ยอมรับหนังสือเล่มนี้นะคะมีแต่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ซึ่งอาจารย์ก็ยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้แต่คุณจะต้องมีความรู้คุณจะต้องมีความรู้ที่รู้ว่าทำไมจึงมีคนรวยคนจนที่มันที่มันสาหัสสากรรจ์อย่างนี้ทำไมพวกคนรวยพวกนี้จะปล่อยให้คนจนเนี่ยนะคะอยู่กันอย่างนี้ซึ่งมันเจ็บปวดมันโหดร้ายมันทารุณเนี่ยมาก เพราะระบบการเงินเอาเรื่องบ้านเมื่อวานนี้นะคะคุยกับหมอนวดนะคะไปไปที่ไหนเนี่ยแล้วก็กลับมากับหมอนวดนะคะสามคนก็เลยคุยกันน้องทิพย์เขารู้อะไรมากเขาอยู่กับพวกพวกบริษัทอะไรอสังหาริมทรัพย์เนี่ยซึ่งอาจารย์ก็พอรู้เนี่ยถามเขาทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยราคาบ้านเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างราคาบ้านเนี่ยบ้านที่อังกฤษเหมือนกับที่นี่แหละราคาบ้านที่อังกฤษนะคะตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆนะคะบ้านของน้องสาวแบรี่พี่ชายแบรี่อะไรเนี่ยเขาซื้อกันนะคะไม่ถึงพันปอนด์อ่ะเอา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 เรียกเอาเป็นโอ้ใช่ใช่โทษทีเจ็ดแปดพันปอนด์แต่ถ้ารุ่นพ่อแม่เขาอะเนี่ยพ่อแม่แบรี่เนี่ยซื้อกันเจ็ดแปดร้อยใช่เจ็ดแปดร้อยปอนด์แต่พอมาถึงรุ่นลูกก็คือเนี่ยพี่ชายน้องสาวแบรี่นะคะซื้อเนี่ยนะคะเจ็ดแปดพันปอนด์ มาถึงเราซื้อถ้ามาถึงเราซื้อเนี่ย สองหมื่นปอนด์สองหมื่นปอนด์มาถึงตอนที่เราซื้อ แล้วก็หลังจากที่เราซื้อเนี่ย สองหมื่น ปอนด์ ค่าบ้านขึ้นไปเรื่อยๆ สี่หมื่น หกหมื่น เดี๋ยวแบรี่ก็มาบอก รู้ไหมบ้านเราเนี่ย เราเดี๋ยวนี้ราคา สี่หมื่น แล้ว เออ เดี๋ยวนี้ราคา หกหมื่น แล้ว เดี๋ยวนี้ราคา แปดหมื่น แล้ว เดี๋ยวนี้ราคาแสนหนึ่งละ ถ้าตอนนี้ขายเนี่ย น่าจะได้เนี่ยประมาณแสนสองแสนสี่ คุณ บ้านหลังเดิมเลย อิฐก้อนเดิมๆ เข้าใจไหม หินก้อนเดิมๆ ไม้นะแผ่นเดิมๆ ที่มันมีแต่โทรมลงเท่านั้น แต่ทำไมเนี่ยราคาของบ้านมันจึงพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ซึ่งเหมือนกับเมืองเมืองไทยนะคะ อาจารย์เนี่ยเห็นราคาคอนโดที่ก็แปะๆกันเนี่ยนะคะ ราคาคอนโดเนี่ยเดี๋ยวนี้ซื้อกันนะ สามสิบ สี่สิบ ห้า หกสิบ เจ็ด แปดสิบ ล้าน บ้าแล้ว โทษที มันบ้า แล้วตรงนี้เนี่ยคุณคิดว่าอะไร ตรงนี้แหละ ก็คือระบบอันนี้เนี่ยที่มีการเนี่ยนะคะ ปั่นปั่นปั่น มันไม่ใช่ว่าอิฐ อิฐทรายหินปูนไม้ เป็นธรรมชาติ มันไม่ได้พัฒนาอะไรตัวเองว่าฉันต้องแพงขึ้นเนี่ยอย่างนี้ แต่ตรงนี้มันคือระบบที่มันโกหกตอแหล ที่มันต้องการที่จะล่ามมนุษย์ จนกระทั่งตอนนี้พวกเด็กๆที่จบเนี่ยใหม่ๆ ไม่มีใครที่สามารถที่จะซื้อบ้านหลังเนี่ยของตัวเองได้ แล้วค่าของเงินเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ คน เอ่อ คนใช้อะที่บ้านเนี่ยนะคะ เอ่อ แปดสิบบาท ร้อยหนึ่ง สองร้อย เดือนละเนี่ย สองสามร้อยอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นน่ะนะคะ เดี๋ยวเป็นห้าหกพัน ห้าหกพัน เดี๋ยวนี้ใครเป็นคนใช้ในบ้านอะไรเนี่ย สองหมื่น สามหมื่น แต่ค่าของเงินเนี่ย คนกวาดถนนเนี่ย หมื่นกว่าบาท ใช่ไหม แม่บ้านทำอะไรต่ออะไรเนี่ย ในระดับที่ทำงาน หมื่นกว่าบาท สองหมื่น อะไรต่ออะไรพวกนี้ ค่าของเงินมันก็ลดลงไปเรื่อยๆ ก๋วยเตี๋ยวอาจารย์จำได้ตั้งแต่เนี่ยนะคะ สองบาท หกสลึง สองบาท แล้วก็ไปสามบาท แล้วก็ไปห้าบาท แล้วก็ไปเจ็ดบาท แล้วก็สิบบาท กลับมาจากอังกฤษเนี่ย หุย ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทแล้วเหรอ ข้าวก่อนมายังแค่เจ็ดบาทเลย ตอนนี้สิบบาทแล้วเหรอ อ่ะ แล้วก็มาสิบห้าบาท แล้วก็ยี่สิบ ตอนนี้สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แต่ถ้าไปกินตามห้างก็เจ็ดแปดสิบบาท คุณ ระบบพวกนี้มันโกหกตอแหล มันเป็นผลพวงของเจอรี่ของมนุษย์ที่มันสร้างขึ้นมา พอมันสร้างขึ้นมาแล้วอะคุณ เข้าใจไหม ผลสุดท้ายเนี่ยก็คือคนจน ก็คือจนไปไม่ต้องลืมตาอ้าปากคนพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์ สำหรับพวกพวกที่อยู่เนี่ยเนี่ยในระดับบนท็อปพีระมิด คนจนพวกเราในสายตาเขาไม่ใช่มนุษย์คือตายเร็วๆก็ดีนะคะ บี้ให้มันทิ้งๆมันเป็นกระจั่วมันเป็นมดนะ <laughs> บี้ทิ้งไป แล้วพวกนายธนาคารพวกนี้คุณพวกนี้เสือนอนกิน ยิ่งคุณเนี่ยมีมากคุณก็จะสามารถนะคะต่อเงินอะไรต่ออะไรเนี่ยได้มาก คุณไปยืมเงินเนี่ยนะสิบล้านไม่ใช่ว่าเขามีเงินสิบล้านอยู่ในคลังที่ไหนไม่ใช่ ไม่มี มันระบบตอแหลเนี่ยก็พิมพ์จึ๊ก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 สิบล้านอยู่ในบัญชีของคุณ เขาพิมพ์เงินขึ้นมาจากลม แต่คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิตของคุณทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ย ถ้าคุณเป็นชนชั้นกลาง คุณสามารถที่จะหมุนเงิน ถ้าคุณหมุนเงินเก่งเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาเอามาจ่ายดอกเบี้ยเขา แล้วคุณก็ทำเงินเพิ่มขึ้นมาได้ แต่คนที่อยู่ระดับล่างคนจนไม่มีทางเลย เขาไม่มีทางเลยที่จะลืมตาอ้าปากทั้งชาติของเขา ทั้งชาติของเขา เนี่ยที่อาจารย์เนี่ยลงสนามบินสุวรรณภูมิเรื่องแรก นะ เมื่อคืนนี้ถูกอัดอีกแล้วอ่ะคุยไปคุยมา ขอยืมเงินเนี่ยพวกนอกระบบ หนึ่งพัน บาท ไม่มีเงินจ่ายเขา คิดดอกเบี้ยอีกต่างหาก พอไม่มีเงินจ่ายคืนเขา มาอัดทุกวัน มาชกมาต่อยเนี่ยผู้หญิงคนนี้ทุกวัน คุณ ระบบตรงนี้มันจะต้องล้ม มันจะต้องพัง มันจะต้อง อาจารย์ นั่นเลยนะ ล้มเร็วๆ เร็วให้เร็วที่สุด คนจนถึงจะลืมตาอ้าปากเนี่ยได้ อาจารย์เนี่ย passion เนี่ยเรื่องนี้มาก อาจารย์รู้ว่าระบบเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้หรอก เปลี่ยนไม่ได้ มัน impossible มากตอนนี้ แต่อย่างน้อยคุณต้องตื่นรู้ จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะมันเป็นระบบที่มันโหดร้ายทารุณมาก ทารุณมาก แต่อาจารย์คิดว่ายังไงรู้ไหม คือ คือก่อนที่มันจะล้มเนี่ยนะคะ อาจารย์ว่าโลกนี้เนี่ยมันกำลัง มันต้องมีเรื่อง เรื่องหนักหนาสากรรจ์ที่จะทำให้ มันล้มอ่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ข้อมูลที่อาจารย์เนี่ยได้มานะ มันล้วนฟ้องนะคะ ว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในขั้นเนี่ยวิกฤตมันต้องเกิดนะ it's a matter of when ทีนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าไอ้ when ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพรุ่งนี้ มันจะเป็นอาทิตย์หน้าเดือนหน้า ปีหน้า หรืออีกห้าปี อาจารย์ไม่รู้ แต่มันไม่น่าถึงสิบปี ไม่น่าถึงสิบปี ฉะนั้นตรงนี้นี่แหละ ตรงนี้อ่ะกลับมาพูดตรงนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย อาจารย์เพียงต้องการให้คุณเนี่ยตื่นรู้ เพราะว่าเพียงการตื่นรู้ของคุณนะคะ จะทำให้พลังงานนะคะ ออร่าของคุณเปลี่ยนไปทันทีเลย เพียงเพราะการอ่านหนังสือเนี่ยเล่มนี้ เข้าใจไหม อาจารย์เนี่ยนะใช้เวลานะคะ โอ้โห ทุ่มเทมากเลย เพราะอาจารย์เนี่ยนะคะ passion มากกับเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยเพื่อนมนุษย์นะคะ ผู้เขียนที่มีจิตวิญญาณแห่งการปฏิวัติทั้งทางโลกและทางธรรม นี่คือการปฏิวัติเนี่ยทางโลก แต่ <laughs> อาจารย์นี่คือเราไม่ ความรู้คืออำนาจ อาจารย์จะพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเราเอาอาวุธเนี่ยนะคะออกมาต่อสู้อะไรกับใคร แค่เรียกว่าให้คุณเนี่ยมีความรู้ แล้วคนที่ต่อสู้ที่จะให้มนุษย์ทั้งโลกนะคะปลดแอกเนี่ยจากอำนาจของเงินของพวกคนสามัญเนี่ยที่จริงเนี่ยมีเยอะมากเลย มีเยอะในประวัติศาสตร์นะคะ แต่ว่าไม่มีใครทำสำเร็จ ไม่มีใครทำสำเร็จ ฉะนั้นไอ้ความสำเร็จตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าจะต้องมาจากจากนอกโลก จะต้องนอกโลกนะคะ อย่างที่อาจารย์เนี่ยพูดไปในคลิปเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งมา เพิ่งมาปิ๊งวาเพิ่งมาซาโตริ เพิ่งมาเข้าใจเนี่ย คือที่จริงนะคะ เขามองเนี่ยเรื่องทั้งหมดอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของของ season season เนี่ยก็คือฤดูกาล ฤดูกาลอันนี้เนี่ยมันมีหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าอะไรต่ออะไร ถ้าของฝรั่งเขาฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงใช่ไหมใบไม้ผลิหน้าร้อนใบไม้ร่วงหน้าหนาวอะไรต่ออะไรใบไม้เนี่ยร่วงแล้วก็หนาวเพื่อที่จะผลิอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นตอนนี้นะคะ อารยธรรมของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่มันเกินล่วงแล้วก็คือหนาวละหนาวก็คือจบมันจบ season เนี่ยของมัน แต่เรามองไม่ออกหรอกมันจบ season ของมันเพื่อที่จะเริ่มอะไรเนี่ยใหม่ๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือ คือเรื่องของ เรื่องของวงจรเรื่องของ cycle เนี่ยเลขแปดนะคะเรื่องของ cycle เป็นเรื่องของวงจรนะนะคะของของจักรวาล คุณฉะนั้นระบบสุริยะจักรวาลของเรากาแล็กซี่ของเราไม่รู้ละมันลามไปแค่ไหนนะคะ เราเนี่ยกำลังอยู่ในวงจรอันนี้ อยู่ในวงจรอันนี้ซึ่งเรานะคะอยู่ในช่วงที่มันมันหมดละมันหมด season ของมันละหมดฤดูกาลของมันละมันจะต้องเก็บมันจะต้องหมดมันจะต้องไปเพื่อที่จะเปิดทางให้อารยธรรมใหม่เนี่ยขึ้นมาฉะนั้นมันก็ตรงกับที่ของที่พระเจ้านะคะพูดถึงเนี่ยเรื่องของมหากาพย์เนี่ยอารยธรรมขึ้นขึ้นลงลงแล้วที่โชคดีก็คือว่าในช่วงนี้แหละของเราก็คือช่วงที่เรามา witness เรามานะคะเป็นประจักษ์พยานในเรื่องของการเนี่ยเปลี่ยนแปลงฤดูกาล ไซเคิลของอารยธรรมในระบบสุริยะจักรวาลของโลกอันนี้เนี่ยของเราซึ่งก็หมายความว่ามันต้องไปมันต้องจบ มันต้องจบทีนี้เรื่องการจบเนี่ยมันจะจบแบบไหน แบบที่เหมือนกับน้ำท่วมโลกในยุคนั้น ซึ่งตรงนั้นนะมันเป็นนะหรือว่าอย่างที่พระเจ้าท่านพูดว่าไฟบรรลัยกัลป์นะคะ เรื่องของ solar flare solar solar flash ที่เป็นภัยเนี่ยถ้ามาจากพระอาทิตย์จะคือมันเป็นไปได้ทั้งนั้นตรงนี้อาจารย์ไม่รู้ แต่ตรงนี้แหละที่อาจารย์เนี่ยบอกว่านี่แหละคือวิปัสสนาญาณที่อาจารย์เนี่ยได้ข้อมูลอะไรต่ออะไรมา แล้วเราฟังแล้ว เราเพิ่งมาเข้าใจ เราฟังเนี่ยเยอะๆแต่เพิ่งมาเข้าใจ เนี่ยวันสองวันนี้เอง ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเนี่ยเอามาแชร์กับพวกเรา โอเคค่ะ อาจารย์ก็มีเวลานะคะพูดแค่นี้เอง เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะต้องพาพวกเราทำสมาธินะคะเนี่ยหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะที่ควรอ่านเนี่ยคือพรมแดนเนี่ยข้ามโคตรแล้วที่จริงอีกเล่มหนึ่งเนี่ยที่ที่ที่ดีก็คือเรื่องอะไร ผู้รู้จริงรู้อะไร อันนี้หนังสือไม่มีอันนี้เนี่ยของทางทางฟรีไมล์เนี่ยเขาพิมพ์โอเคนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าพวกเรานะคะขอให้ช่วยกันนะคะ สนับสนุนเนี่ยชุดนี้เนี่ยของอาจารย์มาวันที่สิบเจ็ด แล้วก็มาซื้อเนี่ยชุดนี้ไปนะคะ เพื่อเราจะได้เอารายได้พวกนี้เนี่ยมาช่วยนะคะ สร้าง <laughs> ขุดสระน้ำที่สวนสวรรค์เนี่ยของเรา โอเคค่ะทุกท่านขอให้เอานิพพานเป็นที่พึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากทำคลิปนี้อาจารย์ได้เริ่มเดินเรื่องการทอดผ้าป่าตามคำแนะนำของหลวงพ่อวัดไร่ขิง เพื่อรวมพลังมดมาช่วยกันเข็นงานต่างๆของอาจารย์สุภวรรณที่จะช่วยเหลือคนหมู่มากสามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้ เป็นการช่วยจรรโลงแก่นธรรมของพุทธศาสนาให้ดำเนินต่อไปได้ ขณะนี้จึงกำลังหาลูกศิษย์ที่สามารถรับผ้าป่าไปสักกองหนึ่งเพื่อช่วยกันบอกบุญรวบรวมพลังมดทั้งหลาย ท่านใดที่สามารถรับผ้าป่าไปหนึ่งกองก็ขอให้ช่วยแจ้งคุณทราย ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนำชื่อสกุลของท่านมาใส่ไว้ในคณะกรรมการและรับซองผ้าป่า รายละเอียดอื่นๆจะแจ้งให้ท่านทราบในอนาคตอันใกล้ค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ